นักเรียนที่นี่บางคนก็ติดยาเสพติดมาแต่บางคนนี่หัวดีนะ
อ๋อ
หัวดีมากๆแต่ว่าไม่อยากจบ
เอาเพราะอะไรครับ
ยังอยากขอเงินพ่อแม่ไปซื้อยาอยู่
ไม่ได้นะพี่
อ่าประเด็นสำคัญ
นี่ครูใหญ่อย่าบอกนะครับว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยมีเด็กติดยาคู
อ๋อ มีตกฝากยาเสพติดยาบ้าเข้าใจไหม รู้จักไหม
อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วพวกภาษาไทยก็ไม่ชัด ฟังเขาเรียกยาเสพติด
อ๋อไหนพูดสิ
ยาเสพติด
ไม่ใช่ ช้าช้าชัดชัดยาเสพติด
อ๋อ
พูด
ไปชัด
เสพติด
เขาเรียกยาเสพติด
อ๋อไหนพูดสิ
ยาเสพติด
ไม่ใช่
ครูแอนต้องสอนภาษาไทยให้ชัดเจนหน่อยนะ
ไล่ภาษาไทยนี่ผมเป๊ะ
ยาเสพอะไร
อะไรนะ
ยาเสพอะไรนะ
ยาเสพติด
นั่นไง
ได้ไงชัดเป๊ะเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคน คงไม่ต้องแนะนำชื่อใช่ไหมว่าสองกันมาหลายวันแล้ว ก่อนอื่น ครูจะต้องขังชื่อทุกเธอทุกคน ใครมาให้ออกมาบอกว่ามาใครไม่มาให้ออกมาบอกว่าไม่มา เข้าใจไหมเนี่ย อ่างงงง ทุกคนไม่เข้าใจไหมที่พวกเนี่ย
ไม่เข้าใจครับ
อย่าว่าแต่รู้ไม่เข้าใจว่าพวกเองก็ไม่เข้าใจ
อ้าว
คอยขังชื่อ
ครับ
หวังว่าคงจำชื่อทุกคนตัวเองได้ใช่ไหม
จำได้ครับ
ไอกระเด้ง อ้าวไม่มาเหรอ ขังสิเขาจะได้รู้ว่าห้องเรานักเรียนเยอะ ไอกระเด้ง
มาครับ
เข่งปลาทู
มาครับ
รูสำสอง
มาครับ
หมองชังเงอะ
มาครับ
เหอใจล่วง
มาครับ
อีพวงสว่าง
มาครับ
โอเควันนี้มาครบไม่มีใครขาด
ไม่มาครับ
เสียงใครบอกว่าไม่มา คิดว่ามึงหล่อมากในห้องเนี่ย โอเค ชาบาแก้วมาหรือเปล่า
มาค่ะ
ออกมาหาครูข้างหน้าห้อง สงสาร หรือเด็กงูเหลือมเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย น้ำหนักเท่าไหร่แล้วอะ
ห้า
น้ำหนักสิบห้า
อีกสิบห้าสองร้อย
อ่าไหนลองยกงวงนี้งวงหน้า งวงวังกินข้าวมั้งไหมเนี่ย
กินค่ะ
กินวันละกี่มื้อ
วันละมื้อ
มื้อละกี่จาน
มื้อละจาน
จานเปเหรอ
จานดาวเทียม
ที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
ห้าคน
ห้าคน ผอมๆแบบนี้ล่ะ
แบบแบบแบบหนูหมดเลย หนูนี่เล็กสุด
ที่บ้านมีใหญ่กว่านี้อีก เวลาไปเที่ยวนี่เอารถเก๋งหรือเอาสิบล้อไปเที่ยว โอเคขอบใจนี่ถ้าเกิดครูลงโทษเธอให้เธอยืนขาข้างเดียวแล้วข้ามไม้บางครั้งนี่ทำได้ไหม
โอ้โหขนาดสองขาจะแย่เลยจาน
โอเคไปนั่ง ไปนั่งได้แล้วหมดหน้าที่เธอแล้ว
ไปนั่งแล้วเหรอ
ครูส่งเธอเต็มที่นะมุกเนี่ยไปนั่งไปนั่ง อ่ะ ดีมาก เลิกจากเที่ยวเมื่อไหร่บอกครูเลย เอาหวัง
ครับผม
ออกมานี่อักษรไทยนี่นะคำว่ารอเรือนี่ก็ต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอลิงก็ต้องเป็นรอลิง
ครับ
ลิงต้องให้กระดกไหนพวกรอเรือสิ
รอเรือ รอลิง
รอเรือลิงให้กระดกสิ
รอเรือ
ลิงไม่กระดกอ่ะ
รอเรือ
ไม่ชักของครูนี่ครูนี่เป๊ะเลยครูอยู่เมืองไทยมานั่งรอเรือเป็นไงลิงพลิ้วไหม
เรือ เออ ได้เลยตัวพูดเลย
โอเค
ครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
ชั่วโมงต่อไปมันไม่เกี่ยวกันในชั่วโมงสองแต่ว่าเวลามันเหลือเดี๋ยวครูจะป้อให้
เรียนวิชาอะไรต่อครับครู
วิชาเพศศึกษา
โอ้โห
ไม่ใช่ลามกจกกระเปกนักเรียนทุกคนต้องทำความเข้าใจกับเรื่องเมืองนี้มันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายผู้ปกครองอ่ะไปปิดบังเด็กเด็กออกมาก็ไม่เข้าใจ
ครับ
การมีเพศศึกษาระหว่างคงกับลิงไม่เหมือนกัน ลิงนี่มันใช้ความไวไวมาก
ไวขนาดไหนกัน
หนึ่งนาทีมันซอยสี่ร้อยเสีย
โอ้โห
ไวมากเดี๋ยวครูมีภาพสาธิต
โอ้โหมีภาพเดียวครับ
อันนี้เขาเรียกลิง ตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังไม่มีใครมาปลุกอารมณ์มันยังเฉยๆ พอมันเริ่มมีอารมณ์มันจะใส่หังไปมาบ่งบอกถึงการออกอารมณ์พอออกอารมณ์ปุ๊บมันจะเริ่มทำงานช่วงแรกนี่มันจะเริ่มเริ่มก่อน อ่า มีข้ามอีกตุกเลย อ่าไปเรื่อย
ทำไมช้าจังจัง
ๆมันไปตามจังหวะไปมากๆเดี๋ยวภาคแล้วเค้ก เริ่มเริ่มมีอารมณ์แล้วใกล้ละใกล้ละจับตามอง เสกหรือยัง เสกแล้วบอกเฮียด้วย เสกหรือยัง
คุณครูครับ
อ่ะ
โอ้โหมันซอยเร็วกว่าคนอีกนะครับ
อ้าวมึงลิงไงแต่ชักตะวังมันไว มันไวมาก
ครูนี่เหี้ยจริงๆ
อ่า เพิ่งรู้อ่ะ กูเหี้ยกว่านี้เยอะพวกเธอยังไม่รู้